สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่ของคุณจะเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของคุณเองได้เป็นไพ่ Three of Cups กงล้อแห่งโชคชะตาแล้วก็เป็นไพ่แปด เหรียญ The Fool Queen ถือไม้ เจ็ดเหรียญ Queen ถือเหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ King ถือดาบ สิบดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Six of Pentacles นะครับ อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ Knight ถือดาบ โอเคครับ ไพ่ถูกเปิดไว้ครบทุกใบแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวเมถุนลัคนาเมถุนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เท่าที่ดูนะครับอตอนนี้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนอาจจะต้องใช้ความบุกบาฝ่าฟันเล็กน้อยกับในเรื่องของบางสิ่งบางอย่าง อิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณเนี่ยได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนอรินะครับ หมายถึงตัวคุณเองต้องแบบพยายามหาทางออกให้กับตัวเองที่ดีกว่านี้ หรืออาจจะต้องพยายามเปลี่ยนผ่านให้ตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้ดีกว่านี้ การที่ดาวพุธตกในภพเรือนอริเนี่ยถือว่าไม่ได้แย่นะครับ แต่ที่แย่หน่อยคือเป็นดาวประจำตัวมันแปลว่าเราอาจจะต้องแบกรับภาระแบกรับในเรื่องของความรู้สึกนิดนึง แต่มันก็มีดาวคู่ธาตุอยู่นะครับ พุธศุกร์คู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำ แต่มันเกินกำลังเพราะมีดาวเกตนั้นสนับสนุนอยู่แล้ว แปลว่าเราไม่ต้อง action มากเกินไป มันก็มีคนที่จะคอยช่วยเหลือและปลดล็อกให้กับตัวเราเองได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันตอนนี้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะครับ มีโอกาสในเรื่องของการงานที่ค่อนข้างดูมีการพัฒนา มีการเติบโตที่ค่อนข้างโอเคเลยนะ มีราชินีถือไม้ปรากฏขึ้นมา คุณสามารถควบคุมสถานการณ์ในเรื่องการงานได้ค่อนข้างดี ถึงแม้ดาวการงานของคุณจะเป็นวินาศกับดวงชะตา แต่ว่ามีดาวมฤตยูนั้นกุมอยู่ แปลว่าเราสามารถบริหารจัดการมีความคิดที่มีการแบบแปลกแหวกแนวในการที่จะเอาตัวรอดได้ หรืออาจจะได้ติดต่อสื่อสารต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ มีกงล้อแห่ง โชคชะตามาคุณเองนะครับ อาจจะมีการดิวธุรกิจนะครับ ลับๆหรือไม่ลับก็ได้ แต่เป็นต่างประเทศก็ได้ หรืออาจจะทำงานในเรื่องของออนไลน์ค่อนข้างเด่นและปังมากๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน เพราะตัวเราเองอาจจะมีโชคมีลาภในต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศ คุณอย่าทำอะไรที่มันซ้ำซากนะครับ ให้คุณพยายามเปิดใจและเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงสถานการณ์ ถ้าคุณทำอะไรที่เป็นแบบ นำคนอื่นเนี่ยมันน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ก็คงจะต้องแบบอย่าเพิ่งเปิดตัวมากเกินไปเพราะตอนนี้ดาวประจำการงานของคุณไปอยู่ในภพเรือนวินาศนะครับวินาศเนี่ยแปลว่า ภาษาอังกฤษเรียกว่า secret ก็คือเรือนที่สิบสองของลัคนาเป็นข้างหลังมันหมายความว่าเราไม่สามารถออกหน้าออกตาได้เท่าที่ควรนะครับแปลว่าราชินีถือไม้แปลว่าอะไรแปลว่ารองถูกไหมครับถ้าคิงถือไม้คือหลักถูกไหมนั่นแปลว่าเราอาจจะต้องเป็นรองนิดนึงเป็นผู้ช่วยหรืออยู่เบื้องหลังน่าจะดีกว่าอะไรประมาณนี้ทรงนี้จะดีกว่าเป็นผู้สนับสนุนเขาเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์ได้รับสิ่งดีๆหรือนำเข้าส่งออกแบบนี้หรือทำออนไลน์แบบนี้อันนี้ได้เพราะวินาศเนี่ยหมายถึงว่าไม่ต้องมีหน้าร้านเราก็สามารถทำงานในเรื่องของการค้าขายได้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเป็นคนที่ค้าขายเก่งอยู่แล้วเป็นราศีพ่อค้าราศีแม่ค้านะครับขายของเก่งนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างดูมีไหวพริบปฏิภาณมีการเชี่ยวชาญกับในเรื่องของการขายของอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆหรือว่าเป็นอะไรที่เราสามารถจะมีโชคลาภมีความสำเร็จนะครับเกิดขึ้นนะประมาณนี้ ชาวเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยบอกเลยนะครับว่าบางคนอาจจะมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานเกิดขึ้นมีไพ่สิบดาบเกิดขึ้นนะครับและดาวประจำตัวไปเออไม่ใช่ดาวการงานนะครับไปตกในภพเรือนวินาศวินาศแปลว่าการเปลี่ยนแปลงแปลว่าจบสิ้นนั่นแปลว่าตรงกับไพ่สิบดาบแปลว่าชาวราศีเมถุนอาจจะมีการจบที่หนึ่งแล้วไปต่ออีกที่หนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับก็คือพูดง่ายๆเราอาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงยกย้ายบางคนอาจจะดูหน่วยงานเดิมนะครับแต่อาจจะไปประจำสาขาต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศเลยอะไรแบบนี้หรือบางคนอาจจะ เปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ว่าเช่นอาจจะเคยทำงานประจำก็อาจจะลาออกมาทำงาน ในเรื่องของการค้าขายแบบเต็มตัวเป็น full time เป็นแม่ค้าพ่อค้าแบบ full time อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันเนาะ พูดง่ายๆคือวงจรชีวิตของคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อยู่พอสมควรนะครับอะไรประมาณนั้นแต่ยังไงคุณก็ถือว่าโอเคนะมีโชคมีลาภนะอะไรประมาณนี้หรือบางคนอาจจะแบบว่า เป็นพ่อค้าแม่ค้าแบบเปิดหน้าร้านออฟไลน์แบบเนี้ยก็อยากจะกระโดดเข้ามาในการทำออนไลน์มากขึ้นอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับก็อยากจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับชาวเมถุนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีการพัฒนาและไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่ส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่มันอาจจะมีการปรับการโยกย้ายบ้างอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้หรือบางคนอาจจะแบบทำงานมานานมีความรู้สึกอิ่มตัวเบิร์นเอาท์อะไรแบบนี้ก็เลยมีความรู้สึกอยากจะหยุดแล้วไปทำธุรกิจหรือทำออนไลน์อะไรก็ได้ที่เรามีความรู้สึกว่าเราน่าจะโอเคกว่าหรือหาเงินได้คล่องกว่าแบบนี้นะครับแปดเหรียญมาคุณสามารถหมุนเงินได้ค่อนข้างคล่องตัวอยู่พอสมควรนะครับและในช่วงของเดือนนี้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนค่อนข้างดูจะมีโอกาสของการได้ เที่ยวสังสรรค์นะครับนะมากขึ้นนะมีไพ่ใบนี้ Three of Cups นะครับก็แปลว่าตัวคุณเองอาจจะดูออกสังคมค่อนข้างเยอะนะเพราะอะไรเพราะดาวสังคมเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะแปลว่าปุตตะแปลว่าความรื่นเริงนะครับนะสังคมความรื่นเริงเพื่อนพ้องแปลว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับนะอาจจะไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาไปกับครอบครัวหรือไปกับญาติพี่น้องไปกับเพื่อนพ้องไปกับสังคมอะไรแบบนี้หรือไปกับหน่วยงานที่ทำงานพาไปเที่ยวไปทริปต่างๆแบบนี้เนาะ The Fool คือการ ไปอะไรที่มันดูแบบเป็นอิสระเป็น freedom ไปมีความรู้สึกแบบเปิดปล่อยปลดปล่อยพลังงานนะครับไปในเรื่องของอ่าการเที่ยวแบบเนี้ยแล้วก็เดินทางไกลด้วยนะบางคนอาจจะเช่นแบบอาจจะอยู่กรุงเทพไปเที่ยวภาคใต้ไปเที่ยวภาคเหนืออะไรแบบนี้ก็ได้ก็คือไปแบบไกลๆนิดนึงอะเนาะหรือว่าไปในลักษณะที่ว่าเอ่อเพราะว่า ตุ ตอนนี้คืออยากจะบอกว่ามันเป็นช่วงที่เป็นฤดูหนาวแล้วเนาะเอ่อประมาณนั้นนะครับมันเข้าสู่เรื่องเป็น high season ของภาคเหนือแล้วอ่าบางทีเราจะไปเที่ยวภาคเหนือนะครับหรือไปต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับไปแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันอาจจะไปทริปหรืออาจจะไป ท่องเที่ยวกับเพื่อนกับ ที่ทำงานหรือกับที่แฟนก็ได้หรือกับญาติพี่น้องก็ได้อะไรแบบนี้กับเพื่อนก็ได้แบบนี้ได้หมดเลยนะครับเนาะไปเปิดหูเปิดตาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับมีการพักผ่อนหย่อนใจมีในเรื่องของการได้ออกสังคมค่อนข้างเยอะมากขึ้นเนาะ ถือว่าเป็นโอกาสและเป็นจังหวะและเป็นสิ่งที่สามารถที่จะผ่อนคลายได้ค่อนข้างดีเนาะทีนี้นะครับมีไพ่สิบดาบขึ้นมาเตือนนิดนึงเนาะและดาวประจำตัวตกภพเรือนอลิอาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยกับในเรื่องของสภาวะอารมณ์กับในเรื่องของโรคภัยนะครับคำว่าโรคภัยในที่เนี้ยอาจจะไม่ได้เจ็บป่วยมากมายแต่มันเป็นแบบอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพได้บ้างนะครับสำหรับใครที่อาจจะมีโรคประจำตัวอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นหรือว่าใครที่อาจจะไม่ได้มีโรคประจำตัวแต่อาจจะเป็นไข้หวัดอะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นช่วง ฤดูหนาวอะไรแบบนี้อาจจะแบบสภาวะอากาศอาจจะแปรปรวนหรือไม่ชินกับอากาศหนาวอะไรแบบนี้อาจจะมีการเป็นไข้อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับดูแลสุขภาพนิดนึงเนาะเพราะว่าเราอาจจะต้องมีในเรื่องของการป้องกันตัวเองในเรื่องของสุขภาพนิดนึงสำหรับชาวเมถุนนะครับหรืออาจจะต้องแบบปิดแมสนิดนึงด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นชาวเมถุนนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานอีกสักนิดหนึ่งการงานเนี่ยคุณสามารถเติบโตพัฒนาได้แต่คุณก็อาจจะมีโอกาสที่อาจจะต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงนะมีไพ่คิงถือดาบเกิดขึ้นบางครั้งเราอาจจะมีบางสิ่งให้ต้องรับผิดชอบเยอะหน่อยแบบนี้เป็นต้นนะครับมันอาจจะเกี่ยวพันกับในเรื่องของ ความมั่นคงเกี่ยวพันกับในเรื่องของอ่าการทำสิ่งต่างๆแล้วมันต้องใช้ความกล้าความอดทนความพยายามมากหน่อยแต่มันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จเพราะมีกงล้อแห่งโชคลาภมาด้วยแปลว่าคุณทำสำเร็จได้ถ้าตัวคุณใช้ความอดทนความพยายามนะครับและอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการได้นะครับในเรื่องของวงจรเอ่อเขาเรียกอะไรล่ะเหมือนการปรับฐานเงินเดือนสำหรับชาวราศีเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนด้วยเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ทำงานก็จะได้ผลประโยชน์ในเรื่องการเงินที่ดีหรือได้ส่วนแบ่งที่มากขึ้นได้ด้วยสำหรับชาวเมถุนค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องการเงินนะครับมีให้การเงิน หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ใบถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับสำหรับหนึ่งเนี่ยในการเปิดครั้งหนึ่งเนี่ยแสดงว่าการเงินค่อนข้างดีแล้วเป็นการเงินที่ดีทุกใบเลยดังนั้นเนี่ยแล้ววงล้อแห่งโชคลาภมาเนี่ยมีโอกาสที่จะมีลาภลอยเกิดขึ้นสำหรับชาวเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนนะครับใครที่อาจจะฝันหรืออาจจะมีเลขเด็ดเลขดีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีโอกาสของการถูกรางวัลได้นะครับแต่ช่องนี้ไม่ได้มาชักชวนหรือชักจูงในการลงทุนนะครับหรือว่าการ เสี่ยงโชคใดๆแค่อาจจะมาบอกจังหวะเท่านั้นว่ามันมีโอกาสเพราะมันมีไพ่กงล้อแห่งโชคลาภนะครับแต่ว่าคุณก็หมุนเงินได้ค่อนข้างดีจากไพ่แปดเหรียญนะครับและมีไพ่ใบนี้ด้วย ราชินีถือเหรียญเนาะแปลว่าตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะมีในเรื่องของรายได้เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำใครที่รอเงินนะครับมีโอกาสได้เงินนะเพราะว่ามันเป็นช่วงปลายปลายปีแล้วอาจจะได้ รอโบนัสเบี้ยเลี้ยงนะครับหรือว่าได้ในเรื่องของอะไรดีล่ะเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันหรือว่าในเรื่องของสิ่งต่างๆแบบนี้นะครับมันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีนะครับการเงินเนี่ยค่อนข้างดีแบบเก้าเต็มสิบเพราะราชินีก็เป็นรองแค่คิงถือเหรียญแต่อย่างน้อยเก้าเต็มสิบก็ไม่แย่เนาะถือว่าดีด้วยซ้ำอืมก็ถือว่ามีโอกาสในเรื่องของการเงินที่จะประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแถมยังมีโชคลาภมีลาภลอยเกิดขึ้นหมุนเงินก็ดีแถมยังมีในเรื่องของการใช้จ่ายเงินแบบ full option แบบสะพัดเลยทีเดียวถือว่าเป็นโอกาสและจังหวะที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานและก็การเติบโตในเรื่องการเงินเช่นกันนะครับถือว่าบริหารจัดการได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ทั้งหมดเป็นการอ่านโดยภาพรวมนะครับไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังในเรื่องของคำพยากรณ์ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะครับก็แอดไลน์มาที่ boopaya นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ